จะเป็นข่าวดีไหมโอไมครอนไทยแลนด์ใกล้จบแล้วจ้า ก็จะไม่จบได้ยังไงเชื้อไม่รุนแรง เหมือนไข้หวัดธรรมดา ติดง่าย หายเร็ว เจอเร็วรักษาเร็ว ก็ไม่รุนแรง ศูนย์แลบจุฬาเขาบอกว่าจากการที่ตรวจเชื้อเนี่ยก็จะเจอว่าเป็นโอไมครอนซ้ำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็ที่ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ก็บอกว่าเป็นโอไมครอน เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเพียงน้อยนิดเป็นเดลต้าก็แปลว่าเดลต้าถูกกลืนไปแล้วด้วยโอไมครอนแต่ถ้าเมื่อไหร่ร่างกายเราอ่อนแอภูมิคุ้มกันของร่างกายเราต่ำเนี่ยไข้หวัดธรรมดาก็ทำให้เสียชีวิตได้นะจ๊ะก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะคะป้องกันตัวเองไว้ก่อนดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเลยรักษาหายแล้วตรวจเชื้อก็ไม่เจอก็เหมือนกับเป็นไข้หวัดธรรมดาอาจารย์แม่สบายละดื่มโกโก้เบต้ากลูแคนพลัสทุกวันก่อนนอนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ